ขึ้นมาด้วยหัวใจ
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีจ้า
และความตั้งใจจริงของทุกคนนะฮะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
วันนี้นะฮะเราก็ต้องกราบลาทุกคนไปก่อนนะฮะ
แนะนำหน่อยค่ะวันนี้ออกพร้อมเป็นครอบครัวใหญ่เลย
สวัสดีค่ะก่อนใครคะ
แต่ POPLAND แห่งนี้ยังเปิดให้
สวัสดีตัวเอง
หนึ่งสองสาม
ทุกคน ได้มา FindingMOKOKO เที่ยวกัน
เป่าเป้ค่ะสวัสดีค่ะปอปอค่ะ
ยาวๆกันไปถึง
สวัสดีค่ะน้องกุ๊บกิ๊บค่ะ
11 มกราคมปีหน้า
สวัสดีครับเป่าบี้ค่ะ
ใครมาแล้วติดใจอย่าลืมชวนคนที่มาร่วมงานกันด้วยนะครับ
เป็นไงบ้าง ออกงานทั้งครอบครัวแล้วมาป๊อป
และใครนะฮะที่อยาก
ก็จริงๆก็
แลนด์
ติดตามข่าวสารกิจกรรมและสินค้าจาก
เป็น POPMART
POPMART
งาน POPMART ที่ใหญ่ที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเจอมานะเพราะว่าล่าสุดที่เราเคยเจอมาก็จะเป็นที่ปักกิ่งนะจะเป็น Pop Mart Land นะใหญ่มากสวยมากสนุกมากนะสนุกแค่ไหนต้องทำเด็กๆ
สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage POPMART Thailand รวมไปถึง Instagram และ TikTok POPMARTTH ด้วยครับ
สนุก
นะ
มาก
สนุกไหมคะหนู
หนูชอบเล่นตรงบ่าบอลค่ะ
ชอบสไลด์คือจริงๆต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะชอบ
ขอบพระคุณทีม POPMART มากๆเลยนะฮะ
Pop Mart อยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ไปป๊อปแลนด์มาแล้วแล้วก็พอรู้ว่าจะมีงานป๊อปแลนด์ที่เนี่ยเราก็
วันนี้นะฮะ หมดหน้าที่ของพิธีกรแล้วขออนุญาตลงไปตามหาน้องโมโกโกะที่ด้านล่างก่อนนะฮะไม่รู้วันนี้จะเจอหรือเปล่าส่วน
อยากมามากแล้วก็เด็กๆ happy มาก ก็จะเห็นนะคะนานๆทีบ้านนี้จะยอมออกอีเวนต์ครบ
ประตูหมดหน้าที่แล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดี
พร้อมหน้า ไม่บ่อยไม่บ่อย
ไอ้อย่างเมื่อกี้เห็นไปเดินดูบ้านบอลไปนู่นไปนี่มาเป็นไงบ้างในแต่ละโซน
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
เปเป้ล่ะคะชอบตรงไหนคะ
ปาเป้รู้ไหมว่าบ้านบอลเขามีกี่ลูกคะ
ป๊อปสไลด์ปอเป้ชอบป๊อปสไลด์กี่
แสนลูกค่ะ
อ
ปอ๋เป้ชอบตรงไหนมากคะ
อในบ่อบอลมีลูก 100,000 ลูกนะจ๊ะ
หนูชอบตรงที่มันมีสไลเดอร์ค่ะ
แล้วก็ชอบกินอะไรคะไอซ์อะไรคะ
ไอศครีมค่ะ
แต่ยังไม่ได้กินเลย
หนูจะเอา ไอศครีมรสอะไรที่หนูจะกินวันนี้ สกูแพนด้าไหม
เดี๋ยวขอเชิญทีม The
มะม่วงค่ะ
ทวิงเกิ
Social Warrior ขึ้นมาถ่ายรูปกับ
ล
พี่เป้าอะ
ปอปอจะเอาอะไรคะ
พี่ๆ POPLAND ด้วยนะครับ
ไม่สกอแพนด้าก็พิงเกิลค่ะ
ค่ะน่ารัก
มีกี่รสสามรสใช่ไหมฮะ
มี3 รสค่ะ
เดี๋ยวเราซื้อหมดเลย
วันนี้ไม่มีในสคริปต์นะครับแต่อยากมีรูปนะฮะขอเชิญคุณนก
ใช่ ก็น่ารักมากแบบ มาเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็มากันทั้งครอบครัวได้เลย
วรุทีนะฮะ
อย่างเวลามา Pop Mart นี้เราชอบอะไรชอบซื้ออะไรหรือว่าชอบตัวไหน
คุณโอชินฮะ ขอเชิญคุณไหลทีบ้างนะฮะน้องเทย่านะฮะ
ชอบกล่องจุ่มค่ะ
อ่า
ปอปอชอบ
ชอบคอลเลกชันไหน
พี่ปอชอบอะไรคะ
ชอบคอลเลกชัน
คุณบิลลี่เนียนะฮะ
มีรสชาติอะไรบ้างอะมา
เยอะ เยอะมากค่ะพี่เปา
เยอะมากค่ะ ชอบไปหมดเลย
แต่รอบนี้เราจองเราอยากได้เดี๋ยวต้องมา
โม
โม
นะฮะ
โกโกะ
โกโกะ
กับเซเล
อยาก
ใช่
บริตี้ที่อยู่ในงานนะฮะก็เป็น
ได้โมโกโกะ
ปอเป้อยากได้ใครคะโมโกโกะเหมือนกันไหมคะ
เมื่อสักครู่เห็นนะฮะน้องมิกภรรยาคุณรัศมีแข
ใช่ เขิน
คุณ
จริงๆเวลา
เขิน
โกคุณตุ๊กกี้นะฮะคุณแนทวจินะฮะคุณ
มาซื้องี้ หวังตัว secret มาได้ไปเยอะไหมหรือว่าไม่ได้เลย
ก็เคยได้เนาะใช่ไหมลูก
น้ำตาลสามารถมาถ่ายรูปร่วมกันบนเวทีที่หน้าปราสาท
หนูเคยแกะให้พ่อ
หนูเคยได้ไหมคะตัว
ได้เลยนะครับ
จำได้ไหม
secret เคยได้ไหมคะลูก
เดี๋ยวขอเชิญอีกหนึ่ง character ของ
ถ้าจำไม่ผิดได้ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดได้ค่ะ
POPLAND นะฮะขึ้นถ่ายรูป
แต่ยากมากตัว secret ที่บ้านน่าจะมีประมาณ3-4ตัวเองครับ
พี่ปออยาก
โอ้ยไม่น้อยแล้วนะ3-4 ตัวนะ
แต่ตัวอื่นน่ะ ไม่สามสี่ตัวแล้วตัวอื่นน่ะ
ตัวอื่นโอ้โหเต็มไปหมดเลยฮะตัว secret มีไม่กี่ตัว
นั่นน่ะสิ
ชอบชอบชอบ
ลาบูบูที่บ้านแบบว่ามี
อ่า
เด็กๆจะชอบห้อยลาบูบูอยู่ในที่กระเป๋าไปโรงเรียนนะครับ
แทนพี่บุโกะเชิญนะฮะ จะได้รู้ว่าจะได้เชิญมาทุกงานเนาะ
ใช่ค่ะ
จริงคิดว่
แต่ละคน
วันนี้หนูห้อยที่กางเกงด้วย
า มันก็เป็นอะไรที่น่ารักเนาะแล้วก็สดใสตามวัยแล้วก็จริงๆ
มาพร้อมกันด้วยกันหนึ่งรอบ
วันนี้ห้อยไฟไป
ไม่ใช่แค่เด็กๆอะผู้ใหญ่เราก็ชอบ
อ่า
ค่ะ
เอาฝากให้มา
ฝากเลยผ่านแล้วครับ
ก็
ตั้งแต่วันที่
การมาสนุกสนานที่
โอเคฝ
11 ถึง11 มกราคม
ป๊อปแลนด์
ากนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้มาเที่ยวนะคะที่นี่นะคะช่วงวันหยุดนะคะทั้งคริสต์มาสปีใหม่นะคะ
ค่ะ
เชิญน้องปิดด้วยนะครับ
ยาวๆเลยแล้วก็ มาได้หมดเลยทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวนะคะเด็กผู้ใหญ่รับรองถูกใจทุกคนแน่นอนแล้วก็เหมือนยกป๊อปแลนด์ที่ปักกิ่งมาไว้ที่นี่เลยฝากหน่อยค่ะป๊อปเป้อยากให้ทุกคนมาทำไมคะเด็กๆฝากถึงเด็กๆด้วยกัน
เด็กๆมาเล่นเยอะๆนะคะ
โอเคพี่เปาละคะ
มาเล่นกันเยอะๆนะคะ สนุกมากเลย ค่ะคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะคะ
เก่งมาก
ช่วยแม่
ทำการบ้านมาดีมากลูก
พี่บอกพี่บี้
ก็ฝากถึงแบบว่าคนจีนที่อยู่ที่นี่เนาะ所有中国人就是如果你们在泰国在曼谷的话，就是你们不用回到北京去泡泡玛特，你们可以直接来 SiamParagon 或是 Siam Center，你们可以看到泡泡玛特，还有 Pop Mart Land，要多来哦。
เป็นยังไงบ้างเราไม่ค่อยได้เห็นออกกันครบ4คน
มันเหนื่อยนะ
มันเป็นไงมันตื่นเต้นแค่ไหนเอากิ๊บก่อนทำไมถึงยอมออก
คือจริงๆ ส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเฉพาะที่เด็กๆชอบด้วย แล้วก็ถูกจริตกับบ้านเราหรือว่าแบบเหมาะสมกับน้องเนาะเพราะว่าเด็กๆเริ่มโตแล้วอะค่ะ
เด็กๆจะได้สนุก
ใช่เราก็จะค่อนข้างเลือกที่น้องๆอยากมาด้วยใช่ไหมคะเด็กๆเลือกที่เด็ก happy ด้วย
เราต้องเตรียมอะไรเขาบ้างอ่ะเวลาเขามาออกงาน
เพราะว่าจริงๆกิ๊บก็รู้ว่าเด็กกันเนาะเขาก็มีความเป็นเด็กอะเวลาออกมาบางทีเจอคนบางอย่างเกินควบคุมเพราะฉะนั้นคิดว่าเขาน่าจะต้องพร้อมหน่อยเราอาจจะต้องติวเรื่องมารยาทหรือว่าการพูดการจาหรือว่าเวลาเราเขาเจอแฟนคลับเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมเขาแล้วก็ไม่ใช่แค่การมาเที่ยวเล่นเนาะก็เหมือนเป็นการทำงานก็เขาก็จะมีว่าเขาทำงานเขาจะไปเที่ยวเขาก็จะเอาไปจ่ายค่าเทอมเขาจะไปทำอะไรเขาก็จะ
ง่วงแล้วลูกหาวแล้วนะ
บอกเขาเลยเหรอ
ใช่ไหมคะแม่เตรียมอะไรบ้างคะตอนก่อนออกงานหมาม่าว่าอะไรบ้าง
ก่อนออกงานมามีจะบอกยิ้มเยอะ
แล้วยังไงเจอผู้ใหญ่
ๆไม่ซนค่ะ
เจอผู้ใหญ่ต้องทำยังไงคะ
สวัสดีดี
ไหนว่ายังไง2 1 2 3ถ้าเธอไหว้ไม่สวยเขาจะว่าใคร ว่าหมาม่า
ดีนะไม่ได้ว่าป๊าป๊า
ว่า
เอา
ก็เลยจะเตรียมเขาแหละบ้านเราไม่ค่อยดุเรื่องอะไรส่วนใหญ่จะเรื่องมารยาทซะส่วนใหญ่
ไม่งั้นถามลูกมาม่าดุไหมลูก
ดุไหมคะใครดุที่สุดในบ้านชี้เลย
ทำไมคดีนี้กัน
ทำไม
ไม่มันเป็น character ครับ
ไม่บี้มันเสียงดัง
ทำไม
นางเป็นคนเสียงดัง
จริงๆเวลาดุเขาดุเขาเรื่องที่บ่อย
จริง ๆ ไม่อยากดุเลยนะผมแบบรักมาก แต่ว่าบางที
ลูกด้วย
จริงๆบางทีนิดนึงก็แบบว่าเห็นไหมก็เป็นคุณพ่อดีเด่น
เก็บหน้ายิ้มไว้ยิ้มไว้
เก็บหน้าดีๆเก็บหน้าดีๆเราก็จะคือปกติอะผมก็จะแบบว่าถ้าไม่จำเป็นต้องดุเนี่ยผมจะไม่ดุเลย ผมจะไม่เสียงดัง ผมจะแบบว่าค่อยๆพูดครับ
จริงเหรอเป๊จริงไหมคะ
แล้วจะบอกเป้กับเป็นไงบ้าง
เป้พ่อ
บี้ดุแค่ไหน
ป๊าป๊าดุยังไงป๊าป๊าดุยังไง
ป๊าป๊าดุแบบเสียงดัง
เฮ้ยเสียงดังแบบไหน
เสียงดังไงทำให้ดู
ดูยังไง
พ่อเสียงเป็นไง
ได้ทำได้
ไหนทำให้ดูหน่อย
เป่าเป้ใช่แบบนั้นเลย
ยังไงพี่เปา
แล้วพอได้ยินเสียงไปแล้วทำยังไง
แล้วเราทำไง
หนูหยุดไหม
พ่ออย่าดุหนูนะ
แล้วส่วนมากเราจะดุเรื่องอะไร
ดุเรื่องอะไรเหรอ
หนูไม่กินข้าว
รู้ตัวรู้ตัวมีอะไรอีกดูเรื่องอะไรอีกครับเอม
พูดเพราะๆค่ะ เล่นค่ะแล้วอะไรคะเป้โดน
นอน
หนูไม่นอน
ไม่ยอมนอน
ค่ะ
มันมีแบบว่าพอเขาดุเยอะๆแล้วกิ๊บต้องมา support ไหม
มีค่ะมีแต่ว่าคิดว่าก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจริงๆคิดว่าด้วยสัญชาตญาณบี้เขาเป็นคนเสียงดังแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วบางทีเขาไม่ได้ดุหรอกแต่ว่าเขาก็แบบเสียงดังลูกก็จะแบบ
คือ
คนละแบบ
ปกติก็เสียงดังอยู่แล้วไงพอตั้งใจพูดอะไรก็จะดูเสียงดังเป็นพิเศษเพราะว่าในบ้านก็ดังที่สุด
เราจะต่างกันกิ๊บจะแบบกิ๊บก็แบบพูดอธิบายอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะแค่แบบเฮ้ยเออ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 ใช่ไหมได้ทำเหมือนไหม
ซึ่งคนนอกบ้านอาจจะคิดว่าเอ้ยกุ๊บกิ๊บอาจจะแบบเป็น
มันดุกว่า
คนอาจจะมองว่าเราเป็นคุณแม่ที่แบบว่าเข้มงวด
ไม่เข้มงวดคือ
แม่ดุไหม
ดุไหม
นิดนึง
ดุค่ะดุ
ไม่
ดูใครดูพ่อดูพ่อดูพ่อ
สามเสียงแพ้หนึ่งเสียงงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ่ะเรามาชี้ไปพร้อมกันว่าในบ้านใครดุที่สุดหนึ่งสองสาม
โอ้ยเป่าเป่าที่คู่เลยนะ
ก็ดุนะ
ทั้งคู่เลยนะ
ส่วนใหญ่
แม่ดุเรื่องอะไรเป่าเป่า
พูดเพราะๆค่ะแม่ดุเรื่อง
ก็คือเวลาหนู
ดูยังไม่ทันได้พูดแล้ว
หนูแบบเวลาหนูซนหรือว่า
เธออย่าจ้องลูกแรงสิเธอก็ให้ลูกเธอก็มองไปข้างหน้าสิ
เวลาหนูซนหรือว่าเวลาอยู่ข้างนอกแล้วเสียงดังนิดนึงใส่แบบนี้แล้วก็แบบนี้ก็จะดุแล้วหนูก็จะ เสียใจ
ค่ะปาเป้ล่ะคะโดนแม่ดุเรื่องอะไรคะเรื่องอะไรคะ
ไม่ยอมนอน
ไม่ยอมนอนใช่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องอย่างนี้แหละมารยาทการพูดจากับผู้ใหญ่หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยกิ๊บคิดว่ามันเป็นอะไรที่โรงเรียนก็ฝึกไม่ได้
ไม่เอากลับบ้าน
ต้องเป็นคนในบ้านอ่ะฝึกแต่ว่าเด็กอ่ะเขาก็ยังเป็นเด็กเนาะคิดว่าเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดไปเรื่อย
สองคนสไตล์เหมือนกันไหม
ๆคนละสไตล์
ไหนเล่าสิว่าต่อต่างคนเป็นสไตล์ยังไงบ้าง
หนูคิดว่าหนูเป็นสไตล์ไหนคะ
ปาเป้เล่า
คิดว่าหนูเป็นคนแบบไหนคะ
สไตล์อ่อนแอ
อ่อนแอสไตล์อ่อนแอแต่ว่าเป็นสไตล์
เป็นคนมีพลัง
คนนึงบอกเป็นสไตล์อ่อนแอคนนึงเป็นสไตล์มีพลัง
แปลว่าอะไร
อ่อนแอก็แบบนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบว่า
สายหวานสาย
สายหวาน
สายหวานสายหวาน
ยิ้มหวานนะคะ
ไปที่ร้อนๆก็อยากกลับบ้านแล้ว
นี่ปาเป้ต้องทำหน้าตาน่ารัก
ไหนอ้อนนะ
ให้ดูเวลาอ้อนพ่อแม่อ้อนยังไง
พี่เปาก็อยากจะฟัดเขา
แล้วแบบลูกทั้งสองคนเข้าใจใช่ไหมว่าเราสองคนเป็นคนดัง
เข้าใจไหมคะหนูเข้าใจไหมว่าป๊ามาเป็นคนมีชื่อเสียง
คนที่มีชื่อเสียง
คนรู้จักรู้ไหมคะเข้าใจไหมคะ
แล้วหนูรู้ไหมว่าหนูมีชื่อเสียงเหมือนกัน
พอรู้ไหมคะหนูไม่รู้เป้อาจจะยังเด็กไม่ค่อยได้มาออกอีเวนต์ไม่ค่อยอะไรปอเป้เขาจะเป็นสายแบบ introvert นิดๆเขาจะเป็นคนละแบบ
แต่เปาเปาจะรู้ไหมว่าเขาดังตั้งแต่เด็กเลยนะเปาเปาเนี่ย
รู้ไหมคะรู้
ไหมลูก
รู้นะคะพอได้ค่ะรู้ใช่ไหมคะ
เริ่มคันละ
เจ็บเอาออกได้เอาออกได้
เจ็บ เอาออกได้
หลังจากนี้ติดใจออกงานไหมลูกเด็กๆ
ติดใจออกงานไหมคะ
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ต่อไปไม่ชอบ
ไม่ชอบอยู่บ้าน
ออกงานแล้ว
แต่ออก
ออกงานแล้ว
แต่ว่าถ้าออกงานแล้ว
ไม่ได้โดนบังคับใช่ไหมลูกวันเนี้ย
แต่ถ้าออกงานแล้ว
เหนื่อย
มันเหนื่อยอะไรอย่างวันนี้บอกให้อะไรลูกให้อะไร
แล้ววันนี้ป่าเป้ได้อะไรคะมาออกอีเวนต์ได้อะไรคะ
มาให้อะไร
เอาเงินไปทำอะไรคะ บอกสิคะ
เอาเงินไป
เอาไม่ต้อง
เที่ยว
ปอเป้สีเขาหลุดหมดแล้วลูกเอาใหม่สิเอาเงินไปไหนนะ
เอาเงินไปเที่ยวค่ะ
เที่ยวที่ไหน
แล้ววันนี้
เที่ยวที่ไหน
happy ไหมคะ แต่วันนี้ happy ไหมคะ
happy ค่ะ
พี่เปาล่ะลูกเอาเงินไปทำอะไรลูกเอาเงินไปทำอะไรคะรอบนี้
ไปเที่ยวค่ะ ก็แล้วแต่
อ๋อคือเงินจากทริปนี้อันนี้คือเอาไปเที่ยวทริปมา
อะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเขาจะออกงานเราก็จะบอกว่าเออจะเอาไปทำอะไรจะไปเที่ยวหรือจะเอาไปจ่ายค่าเทอมหรือจะเก็บไว้เพราะเขาจะมีเงิน
วันนี้ปอเป้เขามีความสุขเพราะว่าเขาเจอ
แต่ไม่ได้มี
น้องๆเจลบอยนะ
ชิ้นๆว่า
ก็แล้วแต่เขาบางทีเขาก็ไม่ซื้อเขาพูดว่าเขาจะเอาแต่บางทีเขาก็เก็บไว้ของคนนี้ก็จะมีเงินเก็บของเขาเองที่แบบได้มาเวลาเขาจะใช้อะไรจะไปจ่ายอะไรหรือจะไปซื้อของวันเกิดเพื่อนหรือทำอะไรเขาจะมีของเขาเราก็จะสอนเขาเรื่องการทำงานเรื่องได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆพี่เปาเขาก็จะค่อนข้างรู้เรื่องเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนี้
บอกก็ทำงานก็มีเขาก็รู้ว่าเขาก็มีเงินแต่ว่าเขาก็ต้องรู้วิธีการบริหารแล้วก็ทำงานบางทีกิ๊บก็บอกเขาว่า เวลาเราอยากใช้อะไร แล้วเราอยากมีบ้านหลังใหญ่เราอยากมีอะไรเราก็ต้องทำงานใช่ใช่เขาก็ต้องรู้อะค่ะ
อาเปาเป็นไงบ้างเส้นทางกันก่อนเดบิวต์มันเป็นยังไงบ้าง
ก่อนเดบิวต์เป็นยังไงบ้าง
หนูชอบเต้นชอบร้องมากเลย
ชอบเต้นชอบร้องเขาชอบแต่ว่า
เราต้องมาเรียนที่ไหนลูก
โปรโมทโรงเรียนพ่อหน่อย
ลูก
โรงเรียนพ่อหน่อย
ต้องมาเรียนที่ไหนคะ
โรงเรียนอะไรคะย้ำ
Next Idol ค่ะ
โรงเรียนเปิดแล้วนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดไป
เดี๋ยวจะขอเชิญ
ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับที่จามจุรีสแควร์ชั้น 3 ครับยังไงก็ฝาก
เดี๋ยวธันวาเชิญพี่ๆด้วยนะคะ
คนมาเรียนเยอะๆนะคะ
ปะเป้ล่ะคะบอกทุกคนมาเรียนเยอะๆค่ะ บอกทุกคนค่ะบอกมาเรียนเต้นเยอะๆนะคะบอกทุกคน
ทุกคนมาเรียนเต้นเยอะๆนะคะ
เป่าเป้สอนไหม
ปะเป้สอนไหม
เป่าเป้ไม่สอน
ปะเป้เรียนไหมคะลูก
เต้นเป็นไหมลูก
เรียนบัลเล่ต์
เรียนไหมคะ
เต้นไหมลูกเต้นไหม
เรียนบัลเล่ต์แล้วก็แจ๊ส
เขาไปเรียนแจ๊สเขาเป็นคนละสไตล์กัน
อ่า
เปาล่ะคะเปาสอน
เปาสอนไหมเปาสอนไหม
ไม่สอนค่ะ
ไม่สอนเรียน
ระวังเส้น
ก็ค่อยๆฝึกไปเรื่อย
ระวังเส้นทางของลูกยังไงบ้างถ้าเขาจะแบบเป็นสายนั้นเลย
ๆไม่ได้วางอะไรเลยเนาะพ่อเนาะจริงๆแล้วเอาที่เขาชอบค่ะ แล้วก็มีแค่อย่างเดียวที่บ้านเราพูดเสมอคือ เราอยากให้เด็กๆมีกิจกรรมทำแล้วก็เวลาทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้จริง แล้วก็ทำจนรู้ผลแล้วค่อยหยุด ถ้าชอบก็ถ้าไม่ชอบก็หยุด ถ้าชอบก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากให้เด็กๆมีวิชาติดตัว
ใช่
แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แค่นั้นเอง เพราะว่าคิดว่าถ้าเขาอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ทำอะไรก็ให้เขาเลือกทำที่เขาชอบด้วย แต่ว่าบางครั้งกว่ามันจะชอบอะมันต้องมีช่วงเวลายากลำบากก็ไม่อยากให้เขายอมแพ้อะไรเงี้ย
แต่ก็จะบอกเสมอแหละอะไรแบบถ้าสมมติว่าเราบางทีไม่ใช่แค่ชอบไงเราก็ต้องแบบตั้งใจฝึกฝนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าอยาก
บอกถ้าบอกเป้จะ
คือไม่เก็บนะ
เออ
กิฟอีกเรื่องนึงหลายคนบอกว่าออกงานหรือเจอกิฟกี่ทีก็หน้าเราเหมือนเดิมตลอดหลายคนก็ถามว่า
ไม่นะผมว่าสวยกว่าเดิม
อยู่เป็น
ไม่งั้นถาม
น่ากลัวนะไอ้เนี่ย
ถามเปากันหนึ่งอยู่บ้านพ่อแม่สวีทกันแค่ไหน
สวีทไหมคะ
มากมากเลย
ไหม
มาก
คือยังไงยกตัวอย่างสิแบบยกตัวอย่างสิ
จุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บบ่อยไหม จุ๊บบ่อยไหม
ตาหนูเลย
จุ๊บค่ะ
แล้วเวลาเขาจุ๊บกันแล้วเราทำยังไงเราห้ามยังไงเรามี react ยังไง
ไม่ทำไง
ติดตามไหมลูกติดตามไหมลูกเออ
แม่ทำตาเหลือกยังไง
ทำไงทำไง
เหลือกยังไงเวลา
เอาจริงๆเอา react จริงๆเลย
ไหนๆว่าสมมติ
ว่าหนึ่งสองสามปั๊บปั๊บ
เป้ทำไง
หนูปิดตาหนูใช้ผ้าห่มของตัวเองใช้ผ้าห่มตา
แล้วพี่เปาทำไงคะ
มาเปา react ยังไงบ้างเวลาพ่อแม่แบบว่า
วิ่งหนีค่ะ
ทำไมไม่หนีลูกวิ่งทำไมลูก
หนูกับเจ๊ผมผ้าห่มด้วยกัน
อ๋อถ้างั้นต้องวิ่งทั้งวันเลยลูก
ตลกแต่ว่าบ้านเราก็จะอย่างนี้แหละเหมือนที่ทุกคนเห็นก็สนุกสนุกเนาะแต่ว่าตอนนี้เด็กๆเริ่มโตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มต้องเรียนรู้ชีวิตของเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาก็เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วก็จริง ๆ เราลูกสาวคิดว่าการแสดงออกแล้วก็ความรักความอบอุ่นในครอบครัวสำคัญเราค่อนข้างที่จะใส่ใจ
หลายคนก็ชมว่าบ้านนี้คือสอนลูกสาวได้ดีมากเลย
นี่ค่ะคุณพ่อ
โอ้คนนั้นเลยค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าจริงๆ
จริงๆผมต้องยกให้กิฟเป็น lead เพราะว่าจริง ๆ ผมว่า สอนลูกสาวคือตั้งแต่แรกผมยังคิดอยู่นะมันเหมือนจะง่าย แต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนมาก เพราะว่าผมว่าสังคมของผู้หญิงอ่ะจะต่างกับเหมือนผู้ชายเราก็จะแบบเฮ้ยมีอะไรก็คุยกันเลยนู่นนี่นั่นแต่จริง ๆ ผมว่าของ ผู้หญิงจะมีละเอียดอ่อนที่ผู้ชายบางทีเราไม่รู้ แต่กิฟเนี่ยเขาก็จะสอนผม คือบางทีลูกได้เรียนรู้แล้วเหมือนพ่อก็ได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งแล้วเราก็ต้องพยายามเป็นคนที่ให้ละเอียดละเอียดอ่อนมากขึ้น มันถึงจะอยู่กับลูกสาวสองคนนี้ได้
แต่ว่ากิ๊บก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่าง ของการเลือกคู่ชีวิตของลูก เป็นตัวอย่างของการที่แบบเวลาลูกเขาโตขึ้นไปเขาจะ เลือกคบใครหรือว่าเป็นแบบไหนมัน reflect มาจากพ่อ เพราะฉะนั้นพ่อต้องเป็นต้นแบบที่ดี จริง ๆ ซึ่งกิ๊บว่าครอบครัวจะ happy มีความสุขไหมก็ต้องเริ่มจากหัวหน้าครอบครัว ต้องเริ่มจากพ่อก่อนถ้าพ่ออารมณ์ดี happy แบบเข้าใจคนในบ้านก็จะมีความสุข ซึ่งคิดว่ามันสำคัญมาก
ซึ่งพูดได้เลยว่าเลือกคู่ชีวิตไม่ผิดแน่นอน
ไม่ผิดแน่นอน
ใช่
ป๊าป๊ามีข้อดีอะไรบ้างบอก
ไหนบอกเขาดี ให้เขาภูมิใจสักหน่อยว่าเออเขาดียังไงอ่ะคุณบอกมา
ป๊าเล่นกับหนูค่ะ
ป๊าเป้ล่ะคะป๊าป๊าดียังไงคะป๊าป๊าทำไมคะ
ป๊า ป๊า ป๊าป๊ เคยวาดรูปกับหนู
อ๋อ แล้วป๊าป๊าหล่อไหมคะป๊าป๊าหล่อ
หล่อมาก
อะไรเทียบถ้าเทียบกับพี่ๆวงบัสเหรอฮะใคร
หล่อ
อันเนี้ยต้องไปถามหลังไมค์นะ ถามตอน
นี่คือถือว่าต่อหน้าให้เกียรติ
ให้เกียรติพ่อนะ ถ้าไปถามหลังไมค์มันจะไม่ใช่ม้วนนี้ พี่ๆวงบัสอาจจะต้องยิ้มแป้นเลย
ใช่เด็กๆชอบ
แล้ววันนี้เจอพี่ๆวงเจลบอยก็ happy มาก
เมื่อกี้คือโบกมือแล้วนะ
โบกมือ
ชอบชอบ
เขาเป็นสาวกสองคนนี้เป็นสาวก T-Pop ชอบ
ท่องได้ไหมท่องได้ไหม
ห้องแฟชั่น
หนึ่งสาม
พุทธวีมาคิดขุนพล ชุติวัฒน์คิมจิมมุก ชายานนท์ณัฐกิจภูทัชชัย เดชาวัฒน์อาชีรากรจางทีพิมวสุ BUS B 12 BUS B 12
เดี๋ยวขนาดเนี้ยยังคิดว่าพ่อหล่อสุด
ไม่งั้นพี่ถามเลยคุณแม่ชื่อจริงชื่อว่าอะไรลูก
แล้วพ่อชื่ออะไรลูก
สุมนทิพย์
แล้วพ่อเหรอพ่อเหรอ
ชื่อจริงว่า
อะไรคะ
สภา
เออ
ชื่อจริง
คารีน่า
เป้ล่ะคะ
คารีน่า
จำชื่อตัวเองได้อยู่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 
พี่ที่อยากจากนี้พี่จะอยู่ไทยยาวเลยใช่ไหมไม่ไปจีนแล้ว
จริง ๆ ตั้งแต่ถึงเขาดาวฮะ จะอยู่ไทยไปทีน่าจะปีหน้าจริงๆนะช่วงนี้ก็อยู่บริหารโรงเรียนไปก่อนครับ
แต่อย่างนี้หลังจากที่มี plan ไปทำงานที่จีนอยู่เหมือนเดิม
มันจะมีรายการที่กำลังทาบทามกันอยู่ฮะใช่ครับ
โอเค
ไปไปมามา ขอบคุณค่ะพี่ๆนับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
เธอบีบมาดีเวอร์
เรียน
เก่งมากเลยเนี่ยอ่ะมองกล้องกล้องยิ้มสวย
ไม่แต่ดูคุณกิ๊บนิ่งมากเลยอะ
เพราะว่า
เก่งอยู่
มองกล้องมองกล้องเราตั้งแต่ซ้ายเรายิ้มตั้งแต่ซ้าย
กล้องนี้ก่อนค่ะอ่ะสี่คนต่อไปอ่ะมีความสุขมีความสุขเป่าเป่าก็เอาเป่าเป่ากล้องนี้
อ่ะกล้องลุงลูกอ่ะกล้อง
พี่พอ
กล้องลุงออฟลุงลุงออฟนะ
อยู่แล้ว
ลุงออฟใส่แว่นหล่อๆนี่ลูก
อ่ะมีความสุขอ่ะ